อันนี้เอาของลงแล้วนะครับ กลางเรียบร้อยครับ
โอ้ วี ไอ พี เลยนะ
<laughs>
แถวหน้า
นี่เราอยู่ หน้ากองอำนวยการ ห้องรับรองลูกค้า วี ไอ พี ตอนนี้มาทั้งหมดเหมือนเดิม หกคน นี่ครับ เดี๋ยวจะมีเปิดงานตรงนี้ เปิดงานตรงนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียม นี่ครับ คนก็จะเยอะๆหน่อย ภาพบรรยากาศรวมๆ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย เสียดายลานแคบไปนิด อันนี้เราอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย โอ้สาวน้อย แล้วเราจะพามาเที่ยว เที่ยวที่ไหนเอ่ย
เอาไหมถ่ายให้ถ่ายไม่เถอะ
ไม่เอา
แล้วเนี่ยเหรอ
คืนนี้เรานอนนี่นะครับเจ็ดสาวน้อย กว่าจะได้รูปหนึ่งก็นานอยู่นะครับ
สองสามเดี๋ยวจะกดไปเรื่อยๆหนึ่งสอง
นี่คือทางลง ข้างล่างคือน้ำตก โอ้โห น้ำตกน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเล่น นี่มา survey กัน ตอนนี้เราจะ survey พรุ่งนี้เราถึงกี่เล่นกันนะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเล่น พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเล่น เพราะว่าเราออกเที่ยงใช่ไหม เราออกเที่ยงเช้าเล่น
ออกกี่โมงก็ได้ออกเที่ยงเออ
สี่น้ำตกสวยอะ เออนี่ไงชั้นสี่ยางนา น้ำตกสวยพรุ่งนี้เล่นครับพรุ่งนี้เล่น วันนี้มันเรามา
เรามาถ่ายตรงนี้เออ
มืดหน่อย นะเต็มกล้องเลยแต่ละคน
โอ้ยถ่ายหรือเปล่า
เอามาคู่กันเลยดิ ถ่ายเครื่องโน้นถ่ายภาพนิ่งเครื่องหมวย
ไม่โอ้ไม่ได้ลุกไม่ได้พูด
น้ำตกสวยครับพรุ่งนี้เพิ่งจะมาเล่น ใสมาก นี่คือน้ำตกเกศสาวน้อยนะครับนี่คือชั้นที่สี่โอ้โหชั้นที่นี้สวยมากเลยนะตรงนี้ พอเดินขึ้นมาข้างบน สวยไม่แพ้กันนะ หลงป่าเลยครับหลงป่าเลย <laughs> หลงป่า พรุ่งนี้เล่นแต่เช้าเลยน้ำใสมากเลย เราไปขึ้นตรงโน้นก็ได้นี่แล้วเดินย้อนมา ซื้อน้ำแข็งด้วย แล้วมันตกสวย <laughs> แล้วแม่ลูกคนนั้นน่ะถ่ายรูป
โอ้ยัง ยังไม่เห็นจบจากตรงนั้นไม่เห็นตรงนี้
โอ้ กว่าเขาจะได้รูปแต่ละรูปนี่ ต่อล่ะ
ดูโทรศัพท์อยู่ อ่านเลย
น้ำ ใสเย็นมาก อ๋อมาดิลูก เขาไปทางโน้นกัน
โอ้ยมุดจริงเออ
สวยมดนะมีมดแดงอยู่ นั่นแหละเออนั่นแหละ นั่งเลย ถ่ายยาก
จะบอกพี่นะเดี๋ยวบอกเองได้
ตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วนะครับ คนกลับหมดแล้วเราก็เลยเดินมาถ่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะ เอ่อเล่นน้ำกัน นะครับ วันพรุ่งเนอะถึงจะมีการเล่นน้ำนะครับวันนี้ใส่เสื้อมอห้อมมา มาจากลำพูนนะ <laughs> ตามมา
รู้แล้ว
ตรงนี้ก็เป็น อนุสรณ์ เจ็ดสาวน้อยนะครับ มาโอกาสมาไหว้เอาเลิกเอาชัยให้ท่านคุ้มครอง
จะพาไปเที่ยวโคราช
เราข้ามสะพานนี้เราจะไปถึงโคราชนะครับ เดินจาก สระบุรีถึงโคราชภายในสามนาที โรงพยาเย็นหนึ่ง
โน่นนะโน่นลาดอีมา ข้ามไปโคราช เออเขากำลังหาของอยู่ประมาณไหนกัน
อ๋อเดี๋ยวมันโดนมือเขา
พอไหม สามอัน
อ้าวดับเลยนะอันไม่ได้เปิด
โอ้ข้างบน
วันนี้เอาจัดปิกนิกมาปิกนิก
เบาๆครับ
ปิกนิกสมชื่อออกมาปิกนิกนอกบ้าน ครอบครัวสิริคำกร
ครับ
อันนี้
ปิ้งย่างไม่ได้
เอาเต็มถ้วยเลยใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ว่า
ซื้อปีน้ำท่วม
เจ้าหน้าที่ถือ เอส เค อยู่
วิกใหญ่มันน้ำท่วม
นี่แม่ครัว
ออโต้มีฝึกยิงปืนยัง
เพิ่งกินข้าวไปตอนบ่ายเอง
มีด้วยเหรออ๋อ
ยิงมาแล้ว
ยิงอะไร
เออมากลับมาบ้านพอดีถูกหวยสองหมื่นกว่า
ค่อยเหรอโอ้
ปาดแล้วมั้ง
ตามแล้วลงเรือไปอุตมะอะไรนะ แวะเที่ยววัดป่าเลไล
แมสแมสมันต้องเรา ตรวจ เอ ที เค กันทุกคน
ถึงวัดป่าเลไลมืดมองไม่เห็น
อะไร กินไม่เป็นเลยนี่บ้านนี้ยังไม่มีใครเป็นสักคนเลยนะเราเป็น
เสียวอยู่เนี่ยจะรอดไป
สายทาน เตือน ในใจ คิดถึงเธอ
พอได้ไหมครับวรรคแรกครับ อันนี้สอนร้องเพลงฮะ
เอนเดอร์มาชงกาแฟ
บาร์เทนเดอร์ชงเหล้า
ถ้า
อะไรนะ
กาแฟเขาพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เออ
เรียกว่าอะไรวะลืม
บาริสต้า
เออ
บาริสต้าเอาชง
อันนี้ก็ได้
ชงกาแฟ
ชงกาแฟ วันนี้เราจะกินคาปู แต่เช้านี่ ปั่นมาเรียบร้อย
เช้าตื่นแล้วน้ำผึ้ง
อะไรนะ
แม่น้ำผึ้งคนกินมา
อันนั้นกาแฟสดเหรอ
ใช่ครับอันนี้กาแฟสดบดบดเมื่อวาน แต่ว่าถ้ามันบดตอนเช้าเดี๋ยวเขาจะตื่น
ขนมปัง ขนมปังครึ่งไม่ครึ่งไม่ไม่ครึ่ง
แต่แก๊สมันก็ไวดีนะทันใจดี
อืมรอนั้น
แต่ก็อาจจะพกพายากนิดนึงนะ ต้องรถต้องใหญ่
เลยต้มกาแฟ
บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับ ชาเต็นท์ เอานี่มาวางนี่ได้ไหม
เอามาต้มแก๊สนี่ก็ได้
เอาน้ำค้างเยอะมากเลย
เปียกเลย
อากาศตอนเช้าน้ำค้างเยอะครับวันนี้ นี่ชาเต็นท์แต่เช้า นี่ฮะกลางเต็นท์เรา วิดา กับ ดี โอ ดี นี่คาปูนะครับ
อร่อยนะซีโน่
โอ้โหสุดสุดสุด
เอ้ยเคแบ่งกาแฟเท่ากันเหรอหรือว่าแก้วเดียวแก้วเดียวก็ได้แล้วแบ่งกัน
สุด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 ยอด
ทำได้ทีละแก้วเหรอ
มันมีมันมีสองแก้ว
เอ้ยมันเอานมใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่ข้างบน
เราก็จะตี
อันนี้มอคค่าหรืออะไร
แต่ไม่มีผงพะโล้นะ ผงอะไรนะ
ขาปูนี่ต้มร้อนราดลงไป
อะไร cinnamon cinnamon
ชิมมันไม่กินไม่ทัน
แล้วเราไปเล่นน้ำตกกันแต่เช้า อันนี้เราไปเก็บเล่นน้ำตกกันนะครับ เมื่อวานเรามา survey รอบนี้เราจะไปเล่นกันละ จริงๆจัง
แดดไม่ออกเลยหนาว
แดดไม่ออกๆกลับมามา
ขึ้นนะ
ก่อไฟ
แก๊งเราผสมผสานกันนะระหว่างวัยรุ่นกับผู้สูง
สว ตั้งแต่ สิบแปด ยันแม่เท่าไหร่นะ
สิบแปดยันแปดสิบ
แปด
อ๋อยังยัง
เป็นสิบหก รู้สึกว่าจะหนาวแล้ว เป็น รู้สึกว่าจะหนาวกอดอกแล้วคนหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ลงเลยนะ
ห้ามลงเล่นน้ำน้ำลึก น้ำเยอะมากครับ น้ำไม่ขาด เจ็ดสาวน้อยแนะนำ
โอ้ยนี่ไงที่เขาวิ่งกันใช่ไหม
ไกด์ไหวไหมไกด์ ไกด์นำเที่ยววันนี้ เป็นทั้งไกด์เป็นปาร์ตี้ เป็นทุกอย่าง เวลาอยากให้เป็น เป็นทุก